สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับในวันอังคารที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่กับผมบดินทร์ประทุมตะนะครับมาดูบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงครึ่งภาคเช้าของวันนี้กันบ้างครับบรรยากาศแน่นอนว่าวันนี้น่าจะเห็นสัญญาณการปรับลดลงนะครับเพราะว่าไม่ใช่ภาพเฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวต่างประเทศฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาค่ำคืนที่ผ่านมาลงไปหนักถึงสามร้อยจุดเลยครับปัจจัยที่เกิดขึ้นแน่นอนว่ายังคงมาจากเรื่องของปัญหาราคาน้ำมันที่ตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณราคาน้ำมันดิบลงมาค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับเมื่อวานนี้ปรับลดลงมาเรียกว่าแตะแถวๆระดับเกือบจะห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลกันแล้วส่งผลให้ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นฝากฝั่งของสหรัฐมีการปรับลดลงไปหนักถึงสามร้อยจุดเช้านี้เปิดมาครับตลาดหุ้นทั่วโลกรวมไปถึงภาพรวมของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียถึงมีสัญญาณการปรับลดเช่นเดียวกับตลาดหุ้นในบ้านเรานะครับอย่างล่าสุดสังเกตนะครับจะเห็นว่าการปรับลดในวันนี้ลงมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ถือว่ามีการปรับลดลงมาซึ่งระดับต่ำสุดวันนี้ลงมาแตะที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จุดนะครับในขณะที่วันนี้ช่วงของจังหวะสูงสุดนะครับยังคงอยู่ในแดนลบครับฉะนั้นบรรยากาศล่าสุดตลาดหุ้นไทยตอนนี้ปรับลดลงมาแล้ว สิบห้าจุดสามเจ็ด จุดยืนที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปดแปด จุดนี่คือบรรยากาศการปิดตลาดในช่วงครึ่งภาคเช้านะครับส่วนมูลค่าการซื้อขายวันนี้แน่นอนว่าเยอะกว่าเมื่อวานครับวันนี้บวกขึ้นมาถ้าเทียบกับในช่วงครึ่งวันเช้าแรกเมื่อวานประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านวันนี้ขึ้นมาเกือบ สองหมื่นสามพัน ล้านแล้วนะครับส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์วันนี้ที่มีการซื้อขายว่าแน่นอนส่วนใหญ่วันนี้แทบจะไม่มีตัวไหนเขียวได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้ปรับลดหมด เค-Bank วันนี้ลงมา สองเปอร์เซ็นต์ หน้ากระดาน สองร้อยสิบสี่ บาท ปตท.ปิดครึ่งเช้าวันนี้ลงมา สาม บาทยืนที่ สามร้อยสิบสอง บาทนะครับ เค ที บี วันนี้ปรับลงมา หกสิบ สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด ยี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ส่วน True วันนี้ปรับลงมา สิบ สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด สิบเอ็ด บาท สี่สิบ สตางค์และ เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์ปรับลดลงมา สี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ยืนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ครับ ไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันบ้างครับยังคงส่งสัญญาณปรับลดลงอย่างที่ผมบอกไปนะครับเพราะว่ามาจากเรื่องของราคาน้ำมันมีการปรับตัวลดลงที่สำคัญประเด็นเรื่องของการเมืองของกรีซก็ยังคงมีการจับตาอยู่เช่นเดียวกันส่งผลให้ภาพรวมเกือบทั้งหมดครับวันนี้แดงเกือบทั้งหมดเลยนะครับตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียลงมาหนักสุดวันนี้นิกเกอิลงมาถึง ห้าร้อยยี่สิบห้า จุดครับสเตทไทม์วันนี้ปรับลงมา สี่สิบเก้า จุดฮั่งเส็งลงมา สามร้อยสิบเก้า จุดไต้หวันลงมา สองร้อยยี่สิบห้า จุดครับจาการ์ตาคอมสิอินโดนีเซียลงมา สี่สิบ จุดตลาดหุ้นมาเลเซียวันนี้ลงมา ยี่สิบห้า จุดและตลาดหุ้นโซลวันนี้ปรับลดลงมา สามสิบสาม จุดครับ ฉะนั้นบรรยากาศที่ตลาดหุ้นปรับลดลงมาค่อนข้างแรงแบบนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้สามารถกำหนดกลยุทธ์การลงทุนได้อย่างไรบ้างแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ครับ กลับมาสู่ช่วงที่ สอง ของ Stop Loss นะครับในช่วงนี้มาวางกลยุทธ์การลงทุนกันบ้างหลังจากที่ตลาดหุ้นไทยปรับลดลงตามตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช่นเดียวกันรวมไปถึงตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับฉะนั้นบรรยากาศในช่วงนี้วางกลยุทธ์การลงทุนได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับท่านเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท อาร์ เอช บี โอ เอส เค ครับคุณวิริยา ลาภพรหมรัตนะครับสวัสดีครับคุณวิริยาครับ
สวัสดีค่ะ
คุณวิริยาครับดูจากบรรยากาศวันนี้การปรับลดลงค่อนข้างแรงนี่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งจากเรื่องของบรรยากาศค่ำคืนที่ผ่านมาของตลาดหุ้นของสหรัฐด้วยไหมครับ
ก็เป็นจากหลายๆปัจจัยนะคะแต่ถ้าเอาปัจจัยใกล้ๆก็คือมา
ครับ สายคุณวิริยาหลุดไปแล้วนะครับเดี๋ยวลองให้ทางทีมงานต่อสายกันสักเล็กน้อยนะครับเบื้องต้นอย่างที่คุณวิริยาพูดไปเมื่อกี้สั้นๆเล็กน้อยนะฮะน่าจะเกิดขึ้นจากหลายปัจจัยหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการปรับลดลงนะครับของตลาดหุ้นอย่างสหรัฐอเมริกาค่ำคืนที่ผ่านมาลงไปถึงสามร้อยจุดเลยนะครับจากเรื่องของราคาน้ำมันดิบที่มีการปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงส่งผลให้แน่นอนว่าตลาดหุ้นก็ได้รับอานิสงส์ในเรื่องนี้ส่งผลกระทบให้มีการปรับลดลงตามไปด้วยแต่ว่าอีกสินทรัพย์อีกด้านหนึ่งอย่างทองคำกลับมีการปรับขึ้นเมื่อวานทะลุถึง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญต่อออนนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ยังคงต้องจับตาอยู่คุณวิริยาอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณวิริยาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ ก็ตลาดในช่วงของระยะใกล้ๆนี้ก็คงมาจากทางด้านของทิศทางทางภูมิภาคแล้วก็ปัจจัยภายในนะคะ
ครับ
ก็ภูมิภาคก็ยังคงเมื่อวานนี้ก็คือตัวของดาวโจนส์ที่ยังคงมีการปรับตัวลดลงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของกรีซในกลุ่มของยุโรปนะคะ
ครับ
ก็ทั้งหมดก็ยังคงเป็นปัจจัยที่มีผลกับตลาดในขณะที่ภายในก็เรื่องของว่าจะเป็นเรื่องของเม็ดเงินใหม่ที่ยังไม่กลับเข้ามาและยังคงกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการขายต่อการลงทุนของเรื่องของ
ครับ
แอล ที เอฟ ที่ครบกำหนดอายุเวลานะคะ
อืม ครับ
ทั้งหมดก็ยังคงเป็นปัจจัยที่มีผล และอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของพอตลาดพักตัวลงไปเมื่อวานนี้หลุดกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จุดเนี่ย
ครับ
ในเชิงทางเทคนิคที่ อาร์ เอช บี โอ เอส เค ประเมินก็คือคาดว่าน่าจะมีการถอยลงอีกอะค่ะ
ครับ
ซึ่งก็เลยมองกรอบว่าการถอยตัวลงเนี่ยน่าจะลงไปทดสอบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุดในช่วงของระยะใกล้ๆก่อนค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ในช่วงกรอบสั้นๆนี้นะครับ
ค่ะ
พอจะมีปัจจัยหนุนบ้างไหมครับคุณวิริยาครับในช่วงนี้
คือปัจจัยตอนคือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าปัจจัยแรกเรื่องของถ้าถามว่าหนุนเนี่ยในระยะของครึ่งเดือนแรกอาจจะยังไม่ค่อยมีปัจจัยอะไรที่เป็นเชิงบวกหนุนมากนักเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่มันยังมีความคาดหมายในเชิงที่เป็นทางบวกในครึ่งเดือนหลังอะค่ะ
ครับ
ก็คือเรื่องของการประชุมของกลุ่ม อี ซี บี ที่คาดหมายว่าในการประชุมรอบนี้ที่เป็นครั้งแรกของปีเนี่ย
ครับ
น่าจะมีความคาดหมายว่าตัวของกลุ่มยุโรปเองเนี่ยน่าจะมีแผนต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการที่เพิ่มเม็ดเงินของ คิว อี
ครับ
แล้วก็คงจะบอกตัวของกรอบระยะเวลาการลงทุนสินทรัพย์ที่จะลงทุนแล้วก็ตัวของมูลค่าด้วยนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่รอคอยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าก่อนจะเกิดตรงนี้ตลาดน่าจะมีการพักตัวไปก่อน
ครับ อืม
อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นักลงทุนเองมีความวิตกกังวลต่อประเด็นดังกล่าวไปบ้างแล้วเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นการสะท้อนของตลาดเนี่ยน่าจะสะท้อนไปในระดับหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าเม็ดเงินที่คนไปแล้วเนี่ยยังไม่ได้กลับเข้ามาลงทุนก็ยังคงรอดูตลาดแล้วก็รอว่าจุดไหนที่จะเป็นจุดที่เข้าลงทุนนะคะ
ครับ
ซึ่งก็เลยทำให้ทั้งหมดเนี้ยถึงแม้ยังไม่มีข่าวดีแต่ก็ยังอย่างน้อยในข่าวที่ค่อนข้างจะเป็นทางลบเนี่ยตลาดน่าจะพอซึมซับข้อมูลไปบ้างในระดับหนึ่งก่อนค่ะ
ครับหนึ่งในนั้นตัวแปรเรื่องของราคาน้ำมันนี่ถือว่าซึมซับไปเยอะแล้วหรือยังครับคุณวิริยาฮะ
คือตัวแปรของเรื่องน้ำมันเนี่ยถ้าถามว่าซึมซับไปไหมก็คือซึมซับไปจากระดับราคาหนึ่งร้อยประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบเหรียญลงมาที่ประมาณห้าสิบนะคะโดยประมาณก็ครึ่งหนึ่งละแต่ว่าจากระดับราคาห้าสิบเนี่ยลงไปอยู่ในระดับประมาณที่ถูกกังวลกันก็คืออยู่ประมาณสักสี่สิบกลางๆเนี่ยนะคะก็ยังคงเป็นสิ่งที่วิตกกังวลประกอบกับทางด้านอิรักเองเนี่ยมีการเพิ่มกำลังการผลิต
ครับ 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 ครับ
ซึ่งเป็นการเพิ่มในตัวของ supply กลับเข้ามาในตลาดเนี่ยก็เลยทำให้ระดับราคาน้ำมันอาจจะยังคงมีทิศทางของการอ่อนลงต่อ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าสังเกตเนี่ยตลาดที่ปรับตัวลดลงของบ้านเราเนี่ยมาจากหุ้นในสองกลุ่มแต่ว่ากลุ่มที่ปรับตัวลงแรงกว่ากลับเป็นกลุ่มของธนาคารพาณิชย์นะคะในขณะที่กลุ่มของพลังงานเนี่ยมีการปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของการที่มีผลกับตลาดเนี่ยกลับเป็นกลุ่มที่เป็นรองของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ค่ะ
ครับ ครับ ฉะนั้นวางกรอบกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ยังไงดีครับ
ก็ตลาดยังมีแนวโน้มของการถอยนะคะซึ่งภายใต้เทคนิคของเราเนี่ยถูกประเมินไว้อยู่ประมาณ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุดเป็น step ที่หนึ่งอะค่ะ
ครับ
ดังนั้นก็ถ้าคนที่ถือเงินสดก็ถือรอก่อนนะคะ
ครับ
ส่วนผู้ที่มีหุ้นอยู่บางครั้งการขายในระดับนี้ถ้าสมมุติระดับราคาให้ลองดูพิจารณาก่อนนะคะว่าถ้าระดับราคาถูกถอยลงมาเยอะแล้วก็ต้องรอทนการเบี่ยงนิดหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าระดับราคาเนี่ยไม่ได้ถูกถอยมาเยอะแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นไปก่อนหน้านี้เนี่ยต้องมีจุด
ครับ
stop loss เอาไว้เพื่อถือเงินสดในการตั้งรับอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้ครับ ขอบพระคุณมากนะครับ คุณวิริยาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ กรอบในช่วงนี้หลังจากที่หลุดจากระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ลงมานะครับ บริษัทหลักทรัพย์ อาร์ เอช บี โอ เอส เค ยังคงมีมุมมองความคาดหมายกรอบด้านล่างนะครับ น่าจะมาอยู่ที่แถวระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ถึงระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แน่นอนว่ากลยุทธ์ในช่วงนี้ ใครที่ยังไม่มีหุ้นให้ถือเงินสดไว้ก่อนนะครับ ส่วนใครที่มีหุ้นแล้วในช่วงนี้อาจจะต้องทนในเรื่องของการแกว่งตัวสักเล็กน้อยครับ นี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคบ่ายนี้รวมไปถึงในช่วงระยะสั้นๆแบบนี้ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับ ผมบดินทร์ประทุมตาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ